สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเจอกันกับน้องไก่อีกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ กับแนวทางหวยลาววันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ งวดประจำวันที่ 21 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2566 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็ขอขอบคุณมากๆ นะครับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามานะครับ ติดตามในช่อง YouTube Channel นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภนะครับ ถูกหวยนะครับ ร่ำรวยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อยากรู้ว่านะครับ วันนี้นะครับน้องไก่จัดแนวทางอะไรให้พ่อแม่พี่น้องบ้างนะครับ ก็ไปดูกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับแนวทางหวยลาวนะครับ งวดประจำวันที่ 21 นะครับ มิถุนายน 2566 นี้นะครับ สามตัวบนนะครับ ผมจัดให้นะครับ มีเลขนะครับ 994 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมจัดให้นะครับ แบบเม็ดเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เป็นชุดแน่นๆ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบนะครับ ก็จัดไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สองตัวล่างนะครับ ผมจัดให้นะครับ มีเลขนะครับ 64 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับ 68 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็จัดไปแน่นๆ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ชุดแน่นๆ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่นะครับ ขอให้โชคดีร่ำรวยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็มีแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ จัดไปแน่นๆ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอให้โชคดีร่ำรวยนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ